แอนพี่น้อง เงาะพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง สุขคู่สุขคนสวัสดีสบายดีเด้อทางไกลทางไกล สวัสดีสบายดี พี่น้องจ๋า พี่น้องมากินเงาะน้ำเฮา เฮาซื้อเงาะมาพี่น้องเลย แต่ว่า มันไม่เงาะโรงเรียนนะพี่น้องเลย จักเงาะอย่างเขาลืมซื้อแล้วเขาจะบอกอยู่แต่ลืม <laughs> เงาะพี่น้อง พี่น้อง แต่บ่แม่นเงาะโรงเรียนพี่น้องเลย อัน เขาจะบอกซื้ออยู่เขาลืม นี่ก็แซ่บอยู่พี่น้องแต่ฉันมาเขาจะมักเงาะโรงเรียน สำหรับเขาคิดว่าเงาะโรงเรียนน่ะเนื้อมันหลายเขาเลยมัก ช่วงนี้เนื้อบ่หลายพี่น้อง จะไปน้องเขาจะเนื้อให้เบิ่งเขาจำไม่ได้ว่าซื้อเงาะอย่าง เนื้อบ่ค่อยหลายพี่น้องนะเห็นป่ะพี่น้อง นะ น้อง เนื้อบ่ค่อยหลายปานใด แต่ถ้าเงาะโรงเรียนน่ะเนื้อจะหลาย ถ้าเป็นเงาะมักเงาะโรงเรียนเนี่ยพี่น้องเนื้อมันหลายนะ ไปแล้วพี่น้อง กินเงาะกินเงาะพี่น้อง แต่ว่า เนื้อบ่หลายยังย้ำเก่าว่าเนื้อบ่หลาย <laughs> พี่น้อง เงาะเงาะพี่น้องจ๋าเงาะ บายพี่น้อง แล้วสิกินต่อพี่น้องเอ้ย แล้วสินั่งกินต่อค่ะปิดคลิปมาสินั่งกินต่อได้พี่น้อง บ๊ายบาย เงาะโรงเรียน